ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันในเกมสแลมดังก์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเดี๋ยวผมแนะนำตัวกันนะครับ ผมชื่อตังครับกูตัง FM นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นสแลมดังก์กันนะครับผมเป็นเกมที่แบบน่าจะถูกลืมแล้วแหละ นะครับเพราะมีเกมดังๆเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเซนโดอากิระนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าเกมไปดูก่อนว่ามันชื่ออะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าเกมมาแล้วนะครับผม
You can call me the god of victory from now on!
พูดดังจังวะเดี๋ยวผมขอดูตัวก่อนนะครับ มันชื่ออะไรกันแน่ เซนโดอากิระจริง ๆ นะครับ
If you want to beat me, then you'd better practice like
เซนโดอากิระนะครับถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกกันได้นะครับ เราจะมาเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวผมส่งมาแล้ว นะครับผม ก็รอนะครับเดี๋ยวผมรับของรอดีกว่า รออีกนานนะทุกคนผมว่า อันนี้ตัวผมนะตัวรองเท้า เซนโดมาอากิระมันจะ
I have. This is the way a battle should be. This is the way a battle should be.
แล้วEP ต่อไปเราจะมาเล่นตัวไหนวะ ตัวนี้ชื่อตัวอะไรนะไม่รู้อะ ทุกคน เทสึยะ ทีมฝั่งเขาก็จะมี อุโอซุมิจุนนะครับแล้วก็เทสึยะ โคชิโนะนะครับผมก็มีโอ อุโอซุมิชุนนะครับ ซากุระงิและเซนโดอากิระครับผม โอเค รอเข้าเกมครับผม ไม่รู้มันเสียงดังหรือเปล่านะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีเสียงเข้ารบกวนนะครับก็โอเคเดี๋ยวรอ ว่าผมเบาเสียงดีกว่า เดี๋ยวผมแปะ ฝั่งเขาได้บอลนะครับผมตอนนี้ up speed ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแย่งบอล ยังไม่ได้นะครับ steal เอาก็ได้ โอ้โอ้โอเค ขอ เฮ้ยโอเค ปุ๊บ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  ปุ๊บ
Pass it! Pass it!
ปุ๊บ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  เฮ้ยไม่เข้าว่ะทุกคน
Let's get this one in time
ผมแบบไม่ได้ปุ๊บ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 อะไรฮุบปุ๊บปุ๊บ
and get one. Unbelievable.
อะไรฮุบปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้
It's so funny.
ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ก็ยิงไปแล้วนะครับหนึ่งลูก เข้าไปก่อน
We'll definitely win!
แวบมายากปุ๊บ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  ปุ๊บ ปับ
It's so funny.
ตรงๆเลยนะฮะ โอ้โห
We'll definitely win!
มาครับส่งมาปุ๊บครับรับบอลส่ง มา
Pass it! Pass it!
ส่งมาทางนี้ ปุ๊บ
Pass it! Pass it!
โอเค ปุ๊บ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 ตีโอ้โหไม่ได้
We definitely cannot lose.
ก็เดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยว EP เกมต่อไปเป็นวันพันแมนนะครับ มาผมบอกไว้ ปุ๊บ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 ชึบ โอ้อาจจะกดช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยชอบเล่นนะครับไปพิสูจน์โดกีฬาเพิ่งฝึกเล่นนะครับได้ 2-3 วันเอง ในโดกีฬาก็จะเล่นยากนิดนึง
We definitely cannot lose.
บอลนะบอลนะบอลอ่ะสวย บอลไม่ยากปุ๊บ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 
Pass it! Pass it!
มาลูกนี้ได้อยู่ ก็อาจจะบล็อกกลางนะ <laughs> ดีเจเล่นบล็อกเลยเล่นแบบ โหดนะครับ
Nice assist! Pass it! Pass it!
มันปุ๊บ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 
Pass it! Pass it!
เรียบร้อยทุกคน
Come on.
มันเดี๋ยวผมใช้อันติโชว์นะครับ ได้ลูกอ่ะปุ๊บอ๋อเน็ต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 ทุกคนเน็ต
We definitely cannot lose.
ที่เน็ตหายทุกคน
Pass it! Pass it!
This is the way a battle should be.
บาปนะครับเรียบร้อยโคตรหล่อ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการหลอกนะครับเดี๋ยวมาต่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ อะ
We definitely cannot lose.
Pass it, pass it.
Unbelievable.
Pass it, pass it.
เอา เนี่ย
Pass it, pass it.
Unbelievable. Shucks.
รับดิสวย
Let's take our time and get one.
Pass it, pass it.
โอ้แหลกแหลกโอ้ยโอ้ย สวย
This game is mine.
แค่นั้นแหละนะครับ คือแบบโคตรแหลกอะบอกเลย อ๋อแหลกแหลก โอ้เน็ตอยากปิงเลยทุกคน
We definitely cannot lose.
ไม่น้องชาย โคตรปิงอ่ะ เอาเลย
Pass it, pass it.
Come on.
เข้าแบบชิลๆนะครับ โอ้ย
Oh, shucks. We definitely cannot lose. We definitely cannot lose.
ก็โอเคก็จะหมดไปแล้วนะครับผมนะครับ โอเค
Pass it, pass it.
เข้าแบบง่ายๆ ก็โคตรกระจอกเลยนะครับ ก็ได้รู้ว่าเสร็จนะครับผมโอเค สตรีมไม่เป็น โอ้ย
I score.
ตบเลย นิ่งๆตบตบตบอย่างเดียวเลย
Damn it.
ยอม
It's so funny.
เป็นลูกคนเดียวก็ได้นะ โอ๊ย ตบไม่ได้แปะสวย เฮ้ยเร็ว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 ดิ
Damn it.
ไม่ เข้า
Can't stop me!
มารอดูลูกผมนะ ให้ดูอีกรอบนะครับ
I made it!
นี่ครับ
Call me the god of victory from now on!
อีกลูกอีกลูกเดี๋ยวโชว์อีกลูก อย่ายื้อทำไมวะ
Take our time and get one. This is the way a battle should be.
Unbelievable.
โคตรเท่ครับเป็นตัวอาชีวะ ขึ้นไปเข้าไปปุ๊บ โอเคเฮ้ยสติลไม่ได้ ว้ามันแบบนี้เหรอ เอ้ยโค้ชมีสิทธิ์ชนะแล้วเนี่ย นั่นแหละ
Pass it! Pass it!
เอ้ย ตัวลิขสิทธิ์ว่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็ได้ MVP นะครับผม ก็เป็นเซนโดอากิระยิงไป 22 ลูกนะครับ แล้วก็เป็น คารุไรนะครับ ยิงไป 16 ลูกนะครับ rebound ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ สกุเรงงิก็นั่นเหมือนกันนะครับ steal ไม่มีใครได้นะครับ assist นะครับ ก็ได้เยอะอยู่ ปัดบอลอันนี้เก็บบอลหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ช่างมันนะครับ ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอเป็นเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย